สวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้ก็พามาดูมวยคู่เอกประจำคืนวันพฤหัสที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับวันหวยออกพอดี นะครับ ระหว่างฝ่ายแดงเด่นพัทลุงโพเจ็ดไฟขับ นักมวยจากพัทลุง ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับเด่นพัทลุง กับ ฝ่ายน้ำเงินเพชรเอกไฟเตอร์มวยไทย นักมวยจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ มาดูยกที่หนึ่งกันเลยนะครับ เด่นพัทลุงฝ่ายแดง ก็เพชรเอกเดินเข้าไปทักทายนะครับเด่นพัทลุงทีบออกมา เดินเข้าไป เดินเข้าไปนะครับ ไปทักทายกันในยกที่หนึ่งนะครับ เพชรเอกฝ่ายน้ำเงินจะเป็นคน เดินขยับเข้าไปทีนิดเพชรเอกเดินเข้าไปโอ้เด่นพัทลุงเจาะย่างนะครับ ถึงกับถอยฉากเลย เด่นพัทลุงทีบโอ้กระเด็นเลยเพชรเอกกระเด็นมาเอาเข้าไปไหมนะครับเข้าไปไหม เพชรเอกยังขยับเข้าไป ทีบ เข้าไปก็โดนถีบสกัดอยู่นะครับ เด่นพัทลุงถีบสกัดไว้ เด่นพัทลุง ผู้เจ็ดไฟขับเขาไปชอบไปเที่ยว ขับผู้เจ็ดก็เลยได้เป็น ผู้เจ็ดไฟขับ อ่าเด่นพัทลุงเดินครับ บนซ้ายบนขวาไปนะครับไม่เป็นเป้านิ่ง เพชรเอกก็ตามเข้าไป ขยับเข้าไปทีละนิด โอ้เตะสูงเด่นพัทลุงเตะสูงเพชรเอกก็ยังไม่สะเทือนนะครับเจาะยางมาไม่เป็นไรเดินเข้าไปโอ้เตะนำ เพชรเอกก็เตะทักทายเข้าไป โอ้เด่นพัทลุงเตะแรงนะครับเตะเข้าลำตัว เพชรเอกก็ยังไม่ ไม่รู้สึกโอ้หวังก้านคอเลยนะครับเด่นพัทลุงเตะสูง หวังแข้งขวา ยับยกยกทีบนะครับโอ้หมัดเข้าลำตัว เด่นพัทลุงโดนเพชรเอกใส่เข้าไปลำตัวแล้วกอดมาตีเขาไม่ได้กรรมการแยกออกมา เพชรเอกเดินเข้าไปไหมเมื่อกี้ได้หมัดหนึ่งนะครับเข้าลำตัว เพชรเอกเดินเข้าไป <coughs> โอ้ หวังแข้งซ้ายเข้าไป อืม เพชรเอกเตะสูงแต่ยังติดโดนกาดกันอยู่นะครับ โอ้เข้าไปฟันศอกนะครับ เด่นพัทลุงฟันศอก โดนเตะนะครับ เพชรเอกเตะอ๋อแลกเตะกัน ครับ แลกเตะกันขยับเข้ามาอีกทีขยับเข้ามาอีกทีเพชรเอกขยับเข้ามาขยับเข้ามาโดนทีออกไป เด่นพัทลุงนี่ก็จะถีบสกัดนะความสูงได้เปรียบอยู่นิดนึงนะครับ เด่นพัทลุงได้เปรียบความสูง นิดนึง เพชรเอกยังไม่กลัวครับเดินเข้าไปไหม เพราะว่าสูงกว่านี้ก็เคยเจอมาแล้วนะครับ ไม่เตะนะครับย้ำถีบนะครับย้ำย้ำย้ำแล้วก็ถีบ ที่สกัดได้เพชรเอกก็ยังไม่ ไม่พื้อพามเตะ แลกเตะกันอยู่ เดินเข้ามาไหมเพชรเอกเดินเข้ามาไหมหมดยกที่หนึ่งนะครับหมดยกที่หนึ่ง มาว่าต่อกันในยกที่สอง มาดูที่สองกันเลย ตัดมาดูยกที่สองกัน กรรมการบอก อ้าว ชก เริ่มยกที่สองกันเลย โอ้แลกเตะกัน เพชรเอกเดินเข้ามา ทีบ เดินมา เตะโอ้แลกเตะกัน แต่เพชรเด่นพัทลุงจะเตะมี น้ำหนักกว่าเตะแรงนะครับ แต่ยังมาเข้ากาดเท่าไหร่ยังโดนเออยังมาเข้าเป้าเท่าไหร่ยังโดนกาดแลกเตะกัน เพชรเอกก็หวังเข้าไปจะ ยิงหมัดนะครับ ใช้หมัดขวาที่หนักหน่วงของเขามวยขวากับมวยขวา ยำยำแล้วก็ทีบนั่นเด่นพัทลุง ยำยำหลอกไว้แล้วก็ทีบอ๋อต่างคนต่างทีบโอ้เตะ เด่นพัทลุงเตะสูง เผลอไม่ได้นะครับก้านคอมีหวังหลับกลางอากาศเลย มาเข้ามาไหม ขยับเข้ามาเพชรเอกโอ้โดนถีบออกไปนะเข้ามาใกล้ก็โดนถีบออกไปเตะอืม เข้ามาได้เตะอยู่เพชรเอกเตะเข้าไป เดินเข้ามาไหมเพชรเอกเข้าไปไหมโดนเตะสกัดแต่ยังยกขากันไว้อยู่เนี่ย ขยับเข้ามากันทีนิดยกสอง ขยับเข้ามา อืมแรกเตะไม่โดนไม่โดน ถีบออกไปนะครับ เพชรเอกขยับเข้ามาทีละนิดทีละนิด โอ้ เพชรพัทลุงโยนเข่าเด่นพัทลุงโยนเข่า ได้ เตะอีกครั้งหนึ่ง ยกนี้เหมือนกับเด่นพัทลุงทำได้ดีกว่านะโอ้ก็โดนหมัดของเพชรเอกเข้าไปแต่ก็ยังไม่มีอาการอะไรนะครับโดนเตะโดนเตะโอ้ เตะแลกเตะกัน อืมเข้ามาฟันศอกเด่นพัทลุงฟันศอกนี้ ก็ ยังยังยังไม่ เข้านะยังโดนกาดโดนหมัดฮุบออกมา เตะเด่น เด่นพัทลุงเข้ามาเตะแล้วถอยเตะแล้วถอยนะเด่นพัทลุง เพชรเอกโดนโอ้หมัดเข้าลำตัวแล้วก็เตะแลกกันเอาไป หมัดเข้าหน้าอีกครั้งหนึ่งเด่นพัทลุงหมัดตรงเข้าหน้า เพชรเอกก็เดินเข้าไปโอ้โดนเตะสกัด เอาไงเพชรเอก เพชรเอกจะทำไงโดนเข้าไปโดนถีบโดนเตะสกัด ดอกเตะโอ้เตะเลยหลอก หลอกด้วยนี่ ทำท่าจะเตะก็เตะ เอาเตะอีกครั้งโอ้เข้าลำตัวนึงวางแข้งคืนเตะ แลกเตะกันเข้าคนละข้างนะครับ ได้ลำตัวคนละครั้ง อยากเตะกัน อืมโดนหมัดยับเข้าหน้าอีกครั้งหนึ่ง เด่นพัทลุงยับเข้าหน้าเลย เตะอีกครั้งหนึ่งไม่โดนนะครับไม่โดน เตะโอ้เสียหลักเลย เด่นพัทลุงเตะลูกนี้เพชรเอกเสียถึงกับเสียหลักเลยเตะแรงมากนะหมดยกที่สองนะครับหมดยกที่สอง เอามาดูยกที่สามกันเลยนะครับยกที่สาม ก่อนรัดเพชรเบียงแทงโอ้เด่นพัทลุงแทงเขาโดน ขากันไว้เพชรเอกขากันไว้กรรมการแยกมา เพชรเอกเดินเข้ามาไหมโดนถีบ อืมเตะแลกหมัด อ๋อกอดแทงแทง ยังไม่ได้ยังไม่ได้กรรมการเห็นไม่ทำอะไรกันถนัดก็แยกออกมา เพชรเอกยังเดินเข้ามาเตะแล้วก็หมัดกับเข่าแลกกัน แทง แทง ไม่มีอะไรกรรมการแยกมาครับ เพชรเอกเดินเข้าไปโอ้โดนฟันศอกโดนเข่า ถีบออกมาเข้าไม่ติดเลยเอาเพชรเอกแก้ยังไงทั้งโดนเตะทั้งโดนโอ้โดนหมัด กอดคอตีตี โอ้โดนเข่ากันไว้อืมเพชรเอกได้เข่ากันไว้แต่ยังแทงได้อยู่นะครับเพชรเอกเดินเข้าไปไหม เตะแต่ไม่โดนโอ้โดนเข่าเดินวิ่งเข้าไปโดนเข่าตรงนี้กอดคอไว้แทงแทง ไม่ได้ยังไม่ได้กรรมการที่ได้ทำอะไรไม่ถนัดกรรมการแยกมา โดนถีบนะครับเข้ามาโดนเด่นถีบเตะสกัด เพชรเอกก็เข้ามาก็โดนถีบมันเตะแต่ยังเข้าไม่กลัวนะครับยังไม่สะเทือน จะเข้าไปยิงหมัดแต่ยังไม่ถนัดโอ้โดนเตะโอ้โยนเข่าลูกนี้ เพชรเอกเสียหลักก็โดนเป็นเด่นโยนเข่าเต็มเต็มเลยแทงเขา ยังยังไม่มีอะไร เตะโอ้เพชรเอกก็ได้เข่าคืนอยู่ โดนถีบออกมาจะเข้าไปโดนถีบออกมา ถีบไม่โดนโดนหมัดเข้าลำตัว แต่ก็เกือบโดนศอก เด่นพลุงก็ดักศอกนะครับ เด่นพลุงหมุนซ้ายหมุนขวาออกไป เตะสกัด โอ้หมัดทุกเข้าไปกอดแทง แทง หมุนหมุนไปทำอะไรไม่ได้กับดานแย่งมา เพชรเอกเดินเข้ามาไหมเดินเข้ามาไหมเพราะจะเอาคืนนะโดนไปหลายดอกเมื่อกี้นี่ เพชรเอกเดินเข้ามาเดินมาโดนหมัดทุ่มโดนเตะอืมทั้งโดนหมัดทั้งโดนเตะกระเด็นออกไป เข้ามาไหมโดนเขาอืมเข่าเต็มเต็มเลยเข้าอีก เด่นพัทลุง ได้ คุมสถานการณ์ได้นะครับ แต่อย่าไปชะล่าใจโอ้ แทงเข่าได้ทั้ง สองเลยเตะขวา วางสูง ถีบออกมาอืม ถีบเตะถีบเข้าไม่ได้แล้วเพชรเอกยังเข้าไม่ได้โดนเตะโดนถีบไว้ แต่ยังเข้าไปมามาเตะมาไม่เป็นไร โอ้โดนเตะครับเตะหนักขนาด อ่ายิงหมัดเข้าลำตัวอีกครั้งหนึ่งแต่ไม่เป็นไรโอ้โดนกอดล็อกคอเบียงล้มไม่ล้มอ่ากรรมการเห็น ไม่มีอะไรยากมากอ่าหมดยกที่สามนะครับ หมดยกที่สาม มาดูยกที่สี่ต่อเลยนะครับยกที่สี่ อ้าวเข้าไปเด่นเพชรเอกก็เดินเข้าไป เอาคืนนะครับ แทงเขา อืมแลกเข่ากันแต่เข่าของ เด่นพัทลุง จะมีน้ำหนักกว่านะครับมากอดว่าแทงได้ไหม โอ้โดนเด่นพัทลุงแทงเขาเอาเปลี่ยนกันแทง แทง อ๋อกรรมการแยกมา ยกสี่ ยังมีเวลาเพชรเอกนั้นมันยังมีเวลาเตะจอย่างโอ้ เข้ามากอดคอจะตีเขานะเด่นพัทลุงตีได้ไหม แทงโอ้ได้แทงเขาเข้าไป เอาล็อกเอวไว้เพชรเอกล็อกเอวไว้ออกมากรรมการแยกมาไหมเอายังเข้าไปเดินเข้าไปเตะโอ้โดนศอกเข้าไปลูกนี้ ผวาเลย เพชรเอกโดนศอกโดนเตะเข้าไปยังเข้าไม่ติดนะเข้าไปโดนถีบโดนเตะสกัดมวยคู่นี้แต่เพชรเอกยังไม่สะเทือนครับมาเตะมาไม่กลัวเข้าอย่างเดียวแทงเขา แทง แทง เปลี่ยนกันนะครับ แทงเพชรเอกได้แทงเขาอยู่แต่ยังไม่ได้เข้า จังๆสักครั้งนะครับเมื่อกี้นี้ ก็ยังเข้าไปไหมอ้าวเข้าไปเข้าไปเตะสกัด โดนเข้าไปก็โดนเตะสกัดเตะเจาย่างโอ้ เพชรเอกเดินเข้าไป เตะเจาย่างอีกอืมเริ่มเริ่มแล้ว เข้าไปเจาะยางโดนถีบออกมา เพชรเอกเดินเข้าไปโดนถีบออกมา โดนถีบอืมเตะไม่โดนนะครับ เพชรเด่นพัทลุงหมุนออกไปนะครับไม่เป็นเป้านิ่งออกซ้ายออกขวาถีบสกัดไว้ถีบเตะ ถีบเตะสกัดไว้เด่นพัทลุงเพชรเอกเตะเข้าไป ยังยังยังไม่โดนเต็มเต็มเพชรเอกต้องเอาคืนให้หมัดเดียวโอ้โดนเข่าของเด่นพัทลุงเข่า แทงโอ้ แทงเอาเปลี่ยนกัน ถอยออกมา เพชรเอกเตะแต่ยังไม่โดนเต็มเต็มโอ้โดนเข้าไปนี้โดนกาดอยู่นะครับแต่แขนนี้จะหมดแรงไปนะครับโดนเตะแรง เพชรเอกเดินไปโดนถีบมา เดินไปไหม ถีบมาไม่กลัวเข้าไปอย่างเดียวชวนตะลองยังโอ้ถีบจนไงหลังถ้ามีเชือกนี้ ล้มเลยนะครับเมื่อกี้นี้ถีบอีก เข้ามาโดนเตะโอ้จะเตะโดนถีบมาเพชรเอกทำไงโอ้โดนศอกนะครับ เดี๋ยวโดนฟันศอกเข้าไป เป็นไงเดินเข้ามาเหมือนจะ มีมีเลือดนะครับ เอาเข้าไปไหมเตะเจ้าย่าง ว่าไงว่าไง เตะเจ้าย่างไว้อีกนะเพชรเอกเข้าไปเตะเจ้าย่าง ไปแต่ยังไม่มีอาการอะไรนะครับหมดยกที่สี่นะครับหมดยกที่สี่ มาดูต่อยกสุดท้ายยกที่ห้าเอา เพชรเอกจะแก้ยังไงนะครับเพชรเอกจะแก้ยังไงยกที่ห้าแล้วมีเวลาสามนาทีไล่เข้ามาไหม สามนาทีทองนะครับเข้ามาโดนถีบอ่าโดนถีบแต่ ก็ยังเข้าอยู่ครับ ไล่เข้าอย่างเดียวนะครับไล่โอ้เหวี่ยงไม่ล้มนะครับไม่ล้ม เด่นพัทลุงยังแข็งแรงอยู่เหวี่ยง กาจะ เหวี่ยงคว้างลงไปไม่ล้มลุกขึ้นมาเตะเข้ามา เพชรเอกเข้ามาเดินมาเตะโอ้เฉียดไปนะครับ ยกที่ห้าแล้วต้องเอาคืนได้เพราะเสียไปหลายยกแล้วโอ้โดนศอกอีกครั้งนะครับแต่ติดการ์ด ถีบออกมาเด่นพัทลุงไม่ให้เข้าไปใกล้นะครับ เอาเข้ามาเข้ามา โดนถีบออกไป ถีบก็ไม่กลัวนะครับเข้ามา ถีบอีกโอ้เข้ามากอดข้อแทงเขา แทง ไม่ได้นะครับไม่ได้กรรมการแยกมาแทงไม่ถนัด เด่นพัทลุงก็ถอยไป โอ้หมัดเข้าลำตัวจน ถลาเลยแต่ไม่มีอาการเด่นพัทลุงยังไม่มี ไม่บอกว่าไม่เป็นไรเข้ามาเลยนะเมื่อกี้ได้หมัดเข้าแล้วถีบก็ มาถีบโอ้หมัดเข้าหน้าอีกครั้งหนึ่งโอ้บอกว่ามาเลยไม่ไม่เจ็บเหมือนกันนะ ยังโดนเมื่อกี้โอ้โดน หน้าสองครั้งแล้ว แต่ไม่มีอาการอะไรเข้ามาโอ้ฟันศอก แทงเขา เหมือนกับเพชรเอกจะ ได้มาบ้างนะครับ เอาเดินเข้าไปไหมเดินเข้าไปไหมโอ้ศอกไม่โดนนะครับไม่ใช่ไม่โดน เพชรเอกเดินเข้าไปไหมเดินเข้าไปไหม เดินเข้าไปก็โดนถีบสกัดถีบโอ้ถีบหน้าไม่โดนเฉียดไป เตะเพชรเอกได้เตะเข้าไปทางลำตัวครั้งหนึ่ง โดนหมัดของเพชรเด่นพัทลุง ถีบโอ้เด่นพัทลุงถีบที่กระเด็นเลย อ้าวยังไม่ไปไรเข้าไปเพชรเอก เตะจอย่าง เข้าไปไหม เข้าไปไหมปลายยกแล้วโดนเตะเออแต่ติดการ์ดทีบออกมาเข้าไปไม่ได้เข้าใกล้ไม่ได้โดนถีบทีบอีกโอ้ เตะเออ ลูกถีบของเด่นพัทลุงนี่ทำงานได้ดีนะครับโอ้เตะหมายก้านคอเลย เด่นพัทลุงเอาลูกนี้ เกือบเผลอนะครับเมื่อกี้ถ้าเผลอมีหลับกลางอากาศเลยเตะโอ้อันนี้ก็เอาคืนเหมือนกัน หมายก้านคอเหมือนกันเพชรเอกเตะเด่นพัทลุงเตะสูง ใครเผลอไม่ได้นะครับบังเดียวครั้งเดียวก้านคอหลับกลางอากาศได้ทิปอืม เข้ามา เข้ามาเลยเข้ามาเลย เด่นพัทลุงบอกเข้ามาเลยทีบสกัด วนไปโอ้อะไรนะครับเมื่อกี้ โดนเตะ กวาดพื้นล้มไปนะครับ กวาดพื้นล้มไปแต่ไม่เป็นไรเจ็บแต้มมาเยอะอยู่นะครับ ไม่เป็นไร ปลายยกแล้วเอาหมดยกนะครับหมดยกที่ห้าดูว่ากรรมการ จะชูมือให้ใครเป็น กรรมการชูมือให้เด่นพัทลุงภูเจ็ดไฟขับเป็นฝ่ายชนะไป